ได้แค่นี้ใช่ไหมพี่ครับ โอ้โห
โอ้โห
เป็นเวลากี่โมงแล้วนะ สี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดนะครับผมก็วันนี้เลิกกองแล้ว ไลฟ์ดึกจังลูกแม่แบตจะหมดแล้วผมมาให้แม่ดูแป๊บเดียว เพราะว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับแม่ แต่ว่าคนดูเนี่ย จะอึ้งมากเลยเพราะว่าแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยไม่ค่อยได้มาปรากฏตัวในบนโลกที่ไหนนะครับผม
บนบนโลกเลย คือยังไม่ตาย
เหนื่อยไหมครับเป้ง เหนื่อยนิดนึงครับ แต่ทนได้นะครับ
นี่คุณไปดูใน request เลย คุณไปดูใน request เร็ว ไปดูใน request
คุณจะ request เพื่ออะไร มาตีกันนี่ จิ้นบ้างมาหมี
วันนี้ทวิตเตอร์ต้องวันนี้ทวิตเตอร์ต้องแตก
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก ตอนนี้คือ คือทางกลับบ้านมันเปลี่ยวๆไงก็เลยแบบว่า
เหงาเหรอพี่
เหงาไงก็เลยแบบว่ามาไลฟ์
ว้าย อ๋อเหงาเลยมาไลฟ์ไม่ได้เหงาเลยเลยอยากอยู่กับ โอ้ ตาย หมดผีตายไปหมดแม่งบอกเลยวันเนี้ย
เออแบบมีตายไง มาหมีไม่ตายหรอก
ตอนนี้คนดูกี่คน
คนดูสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยคนโอ้โหทำไมเชยผมรอขนาดนี้โอ้โห
ใจเจ็บปะใจเจ็บ
ดูดิมันตุ๊กตุ๊ก
อันนี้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 คืออะไร
ใจเต้นไงเมื่อกี้คุณใส่ผมอะ
โอ้โห ใจเต้นแล้วต้องอย่างนี้ดมเลยเหรอ
เอาใส่ผมไปใส่ผมไปใส่ผมไปโอ้โห
คุณ
ไม่ใช่หมายถึงใจผมมันเต้น
อ๋อยังไงนะ
นี่ ดูอะไรครับเนี่ยเขาบอกว่าดูอะไรครับเนี่ย มีอะไรจะถามไหมครับอยู่กับเจมินายแล้ว